ร้านป้าโสม <laughs> ไม่มีแต่ชื่อร้านป้าโสม ตั้งร้านอยู่ซอยแปลงนาม หน้าบ้านไอเฮียขายซอ ซอยแปลงนามค่ะ ก็ขายปอเปี๊ยะทอดมันจ้ะ
ปอเปี๊ยะทอดหรือทอดมันของร้านป้าโสมร้านนี้นะครับผมทานมา สามสิบ กว่าปีแล้วครับตั้งแต่มาอยู่แปลงนามจุดเด่นของร้านนี้นะครับก็คือความกรอบความหอมนุ่มเหนียวอร่อยปอเปี๊ยะนี่นะครับกรอบนุ่มแล้วก็มีหลายไส้แต่ละไส้เนี่ยก็รสชาติเข้มข้นนะครับแล้วทีเด็ดก็คือน้ำจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยเป็นน้ำจิ้มของทอดมันที่เอามาจิ้มกับปอเปี๊ยะได้ลงตัวอร่อยมากๆจุดเด่นอีกเรื่องของทอดมันที่ร้านป้าโสมนี่นะครับก็คือเป็นทอดมันปลาอินทรีย์ซึ่งจะมีคุณสมบัตินุ่มเหนียวนะครับพวกเราหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับทอดมันปลากรายถ้ามีโอกาสลองแวะมาดูนะครับทอดมันปลาอินทรีย์ร้านป้าโสมและน้ำจิ้มเนี่ยเด็ดขาดมากๆแล้วทอดมันร้านนี้ถ้าเกิดใครที่เดินผ่านผ่านไปผ่านมาแถวๆถนนเยาวราชแปลงนามกลิ่นทอดมันจะหอมโชยไปทั้งถนนเลยครับเรียกว่าจมูกของเราเนี่ยจะถามหาเลยว่าร้านไหนนะใครขายทอดมันทำไมหอมได้ขนาดนี้และเหนือกว่าความหอมก็คือรสชาติครับรสชาติดีมากๆใครเพื่อนๆที่ผ่านมาแถวเยาวราชแปลงนามเจริญกรุงขอเรียนเชิญครับลองแวะดูร้านนี้อร่อยจริงๆครับ
น้ำจิ้มรสเปรี้ยวเปรี้ยวหวานเค็มนิด เราก็ไม่ได้ใส่น้ำเราต้มน้ำตาลล้วนๆแล้วก็น้ำส้มเวลาคนเข้ามาซื้อเขาก็ขอเยอะเขาบอกน้ำจิ้มอร่อยเขาก็พูดอย่างเงี้ยเราใช้สูตรของเราเองเราก็ใช้สูตรของย่าน้อยไงเราทำต่อมาจากย่าน้อยอาม่าเราก็ไปอยู่ซอยยูดีแล้วก็ขายต่ออยู่นี่เราก็ทำต่อขายต่อจากย่าน้อยมาเท่าไหร่อ่ะสิบกว่าปีแล้ว ขายวันอังคารถึงอาทิตย์หยุดวันจันทร์จ้ะเจ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงกว่าๆตั้งครึ่งวันหมดแล้วก็เก็บเราไม่ได้ทำเยอะพอหมดแล้วก็เก็บมาไม่ได้โทรมันก็หมดอย่างเงี้ยโทรมาสั่งได้จ้ะศูนย์ แปด แปด หก สี่ สาม หก ห้า หก สี่จ้ะป้าโสมถ้าลูกค้ามาเที่ยวเยาวราชเดินผ่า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 นมาก็ให้แวะแวะมาซื้อปอเปี๊ยะทอดมันด้วยนะคะรับรองความอร่อยค่ะขอบ